สวัสดีครับ ผมกับผม Toze Channel ตอนนี้ผมอยู่ที่มันซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์นะครับ นี่อยู่กับ the little prince นี่ แปดทศวรรษเจ้าชายน้อย ดูกันขอปากของคอนะด้านนี้ อันนี้ แต่ทศวรรษเจ้าชายน้อยรอยยิ้มเวลาน้ำตาดวงดาว ใช่ มันซีคอนสแควร์ กรุณาวาดแกะตัวหนึ่งให้ฉันด้วย โอ้โห ใช่อยากรู้ว่าเรื่องราวเป็นยังไงก็ ลองมาที่งานนี้ดูนะครับแต่ว่าก็รีบๆมานิดนึงเพราะว่าใกล้จะหมดแล้ว ห้างสรรพสินค้า <laughs> สรรพสินค้าเลยสรรพสินค้าเลย แต่สรรพสินค้าจริงเนี่ยดูดิสรรพสินค้า ใช่ใช่ โอ้โหข้างๆนี้ไปแล้วนะครับ นี่ โอ้โหเป็นเรื่องค่อนข้างจะลึกซึ้งเนาะเราอาจจะไม่ถนัดเรื่องพวกนี้ไม่เป็นไรครับดูไปเรื่อยๆแล้วกัน นะ นักบินผู้มองโลกด้วยสายตากวีแอนทอนเดอแซงเอ็กซ์เพรี ใช่ แอนทอนองตวน เดอแซง แบ็กซูเปรีนะครับ นักบินขนส่งไปรษณีย์และนักเขียนชาวฝรั่งเศสเขียนเจ้าชายน้อยในระหว่างลี้ภัยสงครามโลกครั้งที่2อยู่ที่นิวยอร์กสหรัฐอเมริกาหลังจากหนังสือได้รับการจัดพิมพ์ในเดือนเมษายนคริสตศักราช 1943 เดือนถัดมาครับแซง แจ็คซูเปรี่นะครับลาจากนิวยอร์กมุ่งหน้าสู่ชายฝั่งทวีปแอฟริกาเหนือเข้าร่วมหน่วยบินลาดตระเวนหมู่ 2/33 ของกองกำลังฝรั่งเศสในอิสระในแอลจีเรีย นะครับในการออกบินตามภารกิจเมื่อวันที่ 31 กรกฎาคมคริสต์ศักราช 1944 เขาขับเครื่องบินล็อกฮีด P-38 Lightning ลาดตระเวนเหนือ ดินแดนทางตะวันออกเฉียงใต้ของฝรั่งเศสครั้งนั้นเองครับที่เครื่องบินของเขาไม่หวนกลับมาอีกการหายสาบสูญของเขายังคงเป็นปริศนามาจนถึงปัจจุบัน นี่ แล้วก็มีประวัติความเป็นมา อะไรอย่างเงี้ยเนาะ รวมถึง โอ้โหสะท้อนแสงนี้ด้วย นะครับ อองตวนเดอแซงและซูเบรี่ ใช่ นี่เหมือนแบบโบโซ่ ใช่ ใช่ครับ Little Jack in Little Prince Universe ครั้งหนึ่งยังมีเจ้าชายน้อยอาศัยอยู่บนดาวที่โตกว่าเขานิดเดียวเขาอยากมีเพื่อนจริงๆผมเคยเจอ Little Prince นี่แบบไอคอนสยามมาแล้วนะ แต่ว่า เขาจะมีข้อมูลแบบเขาเรียกเชิงลึกหรืออาจจะเป็นแบบนิทรรศการอะไรไปเลยแต่นี่คือมันจะแตกต่างจากตอนอยู่ไอคอน นะชัดเจนเลยเพราะว่ามันจะไม่เหมือนกันนะครับอันนี้ก็เป็นพระราชานักปกครองแห่งดวงดาว325นะครับผมไม่รู้คืออะไรนะมันจะเป็นตัวเลข325 326นี่ผมไม่แน่ใจว่าคืออะไรแล้วก็นี่ครับชายสวมหมวก คนหลงตนแห่งดวงดาว326ใช่ครับอันนี้ครับนักดื่มจอมขี้เมา แห่งดวงดาว327อ๋อนี่นักดื่มอยู่นี่ ใช่ครับ The Little Prince นักธุรกิจผู้มั่งคั่งแห่งดวงดาว328โอ้โห ใช่อันนี้คนจุดโคมโอ้โห นี่ครับคนจุดโคม มันจะเบิ้ลๆนิดนึงเพราะว่าแสงมันจะสะท้อนอันนี้ครับนักภูมิศาสตร์ชายชรารอบรู้แห่งดวงดาว นะครับ330มันจะมีตัวเลขอยู่นะ ใช่คร่าวๆประมาณนี้ และแล้วเจ้าชายน้อยก็เดินทางสู่ดวงดาวที่7คือโลกมนุษย์ดวงดาวที่ผู้คนไร้จินตนาการและเอาแต่พูดตามคนอื่นครับผม คนในโลกปลูกดอกกุหลาบพันต้นในสวนเดียวแต่ก็ไม่พบสิ่งที่เขาต้องการทั้งที่สิ่งที่เขาค้นหาอาจพบได้ในดอกไม้ดอกเดียวหรือในน้ำเพียงเล็กน้อย โอ้โหทำไมมันแฝงแง่คิดขนาดนี้ <laughs> ใช่ไหม อือหือ ตัวนี้มีหูฟังเสียบ อ๋อจะมี คำให้พูดด้วยนะเสียงพูดด้วยนะครับ ใช่ใช่ใช่ไม่ใช่แบบว่าลอยๆมันมีจริงๆมีเสียงฟังจริงใช่ครับเนี่ยครับหูฟัง ใช่ อืม โอ้โหใช่มีหลายภาษามากๆสิ่งสำคัญนั้นมองไม่เห็นด้วยตาโอ้โห มีภาษาโจวาอ๋อชวาป่ะครับก็คืออินโด แล้วก็จีน Deutsch ภาษาเยอรมันDeutsch เยอรมันแล้วก็อังกฤษอังกฤษ Español สเปน Français ฝรั่งเศสฮินดีก็คืออาจจะเป็นอินเดียอะไรเงี้ยนะครับแล้ว Italiano คืออิตาลี นะครับแล้วก็Japanese ก็ญี่ปุ่น Korean เกาหลีนะครับผมอาจจะเป็นเกาหลีใต้มากกว่านะครับเกาหลีเหนือไม่รู้ใช้ป่ะนะแต่ว่าเกาหลีใต้ใช้แน่ๆแล้วก็เนเธอร์แลนด์นะครับคือฮอลแลนด์หรือดัชก็ได้แล้วก็ Filipino คือฟิลิปปินส์แล้วก็ Polski ก็คือโปแลนด์ Portuguese ก็คือโปรตุเกสแล้วก็ Ruski ก็คือรัสเซียแล้วก็ Svenska ก็คือ อ่า Svenska สวีเดนครับใช่ครับ สเปนสกาสวีเดน นะ วิกเตอร์เกียวโคเลสอ่านออกแน่นอน นะครับผม It is only with the heart that one can see rightly what is essential is invisible to the eye ครับผม มีลิเบีย นะครับผมนักบินกับเจ้าชายน้อยของที่ไหนที่ลิเบียครับผม อ๋อเลไซลิเบียอยู่แถวแอฟริกานั่นเองนะครับ ใช่ เมื่อเธอมองดูท้องฟ้ายามค่ำคืนฉันก็กำลังหัวเราะอยู่บนดาวดวงหนึ่งเธอจะมีดาวที่หัวเราะได้โอ้โหอย่างนั้นเลยอ่ะ ใช่นี่ถ้ามันเกิดไม่เป็นเพราะว่าเคยเจอที่ไอคอนสยามมาก่อนนี่ผมอาจจะไม่ได้มาที่ตรงนี้ก็ได้นะ อาจจะงงว่าคืออะไร <laughs> ยังงงอยู่ก็ได้ครับ พอดีเคยเจอแล้วเลยไม่ค่อยงงเท่าไหร่พอจะคุ้นๆเหมือนกันอันนี้หมวด เขาเรียกหมวดขนาดไงเป็นหมวดขนาดเน่ดาวเคราะห์น้อย46610เทียบกับยอดเขาเอเวอเรสต์ครับผม นี่ โอ้โห นี่โอ้โหแบบดูดาวเลยนะพาไปดูดาวกัน ใช่ใช่นี่ เขาดูนี่ดิ การค้นพบดาวตั้งชื่อดาวเคราะห์น้อยอะไรอย่างเงี้ยเต็มไปหมดเลยนะครับ ใช่ ใช่ นี่โอ้โหอันนี้ กอนซูเอโลซุนซิงเดอซันโดบาล บ้านเกิดของกอนซูเอโลซุนซิงเดซันโดบาลภรรยาของคุณคนนี้ครับผมก็คืออองตวนเดอแซงแบ็กซูเปรีนะครับผม คนนี้แหละครับ ใช่ อยู่ที่ซอนโซนาเต้ประเทศเอลซัลวาดอร์ครับที่นี่ภูเขาไฟอยู่3ลูกสงบแล้ว2ลูกคล้ายกับที่แซงตุแซงแบ็กซูเปรี <laughs> เรียกยากนะครับ บรรยายภูเขาไฟบนดาว B612 ทั้งคู่แต่งงาน ในคริสตศักราช1931แต่สัมพันธ์รักนั้นไม่ราบรื่นครับ และฝังความเจ็บปวดไว้ในชีวิตของแซงแท็กซูเปรีนักอ่านบางคนตีความว่าดอกกุหลาบในเรื่องก็คือกอนซูเอโลนั่นเอง ใช่ไป โอเค อีกรอบหนึงไหมนี่ อ้าว <laughs> เข้ามาอยู่ในนี้ได้ไงเนี่ย ใช่ใช่ โอเค ออกมาแล้วนะครับตอนนี้จริงๆตรงนี้ก็มีอีกนะ โอ้โหหลายจุดเลย โอ้โห ใช่ มีอะไรอีกไหม <laughs> ตัวเลอร์ นี่เอาสักตัวหนึ่งก็ได้ ตัวนี้เมื่อกี้ไม่ได้เป็นคนยืนอยู่ครับ เลยให้เขาออกมาก่อน โอเค ดาว B612 ใช่ไหม คุ้นๆใช่ไหมว่าทำไมต้อง B612 ใช่ไหมก็อาจจะมาจากนี้ครับ The Little Prince เนี่ยแหละ ใช่ โอ้โหมีบอกความเป็นมาอีกนะเนี่ย โอ้โห นี่เป็นไงครับสวยๆครับเพราะเมื่อกี้คนนั่งเต็มเลยตอนนี้คนไม่มีแล้ว ถ่ายสบายครับผม ใช่ ปิดท้ายกันที่ตรงนี้แล้วกันเนอะ8 ทศวรรษเจ้าชายน้อยรอยยิ้มเวลาน้ำตาดวงดาว วรรณกรรมเอกของโลก Le Petit Prince Le Petit Prince ใช่ใช่เพราะว่าสระตัวไออ่ะ prince อ่ะที่จริงๆตอนฝรั่งเศสอ่ะสระแองเลย Prince Prince อะไรครับในภาษาฝรั่งเศสหรือ The Little Prince ในภาษาอังกฤษ Le Petit Prince The Little Prince นั่นเองนะครับผมจัดพิมพ์เผยแพร่ครั้งแรกเมื่อวันที่ 6 เมษายนคริสต์ศักราช 1943 นะครับผมหรือพุทธศักราช 2486 เพราะรูปประกอบที่ผู้ประพันธ์ก็คืออองตวนเดอแซงแต็กซูเบรีนะครับผมวาดเองนับตั้งแต่คริสต์ศักราช 2023 นะครับผมใน 2566 นะครับ จึงเข้าสู่ทศวรรษที่ 8 นะครับผม80 ปีพอดีที่เรา ได้รู้จักกับเจ้าชายน้อยผู้ออกเดินทางเยือนดาวเคราะห์ต่างๆนะครับผมในจักรวาลและได้เรียนรู้ความเหงาจับหัวใจความรักอันอ่อนโยนมิตรภาพอันบริสุทธิ์และการสูญเสียอย่างจุกอกกลายเป็นผลงานแห่งศตวรรษที่นิยมกว้างขวางอย่างปราศจากเชื้อชาติศาสนา ภาษาวัฒนธรรมเพศผิววัยและเส้นแบ่งใดๆที่โลกนี้มีครับผมยังไงก็ เราอาจจะอยู่ด้วยกันอีกไม่นานมากเท่าไหร่แต่ไม่เป็นไรครับอย่างน้อยถือว่ายังดีที่เราได้มาเจอกันแล้วนะครับผมโอเคยังไงก็ถ้าคุณผู้ชมชื่นชอบและอยากมางานนี้แล้วก็จัดมาเลยครับมากันได้เลยที่ซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์เขตประเวศกรุงเทพนี่เองแล้วไว้พบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้ผมวันเราลาไปก่อนสวัสดีครับ